เมนูซีฟู้ดทอดราดชีสเยิ้มนะคะ ตอนนั้นเป็นช่วงกระแส cheese fever แล้วเราก็คิดว่าทำไมร้านเราจะมีชีสในหอยทอดไม่ได้ และเค้กเป็นคนที่อยากทำให้ร้านเรามีเอกลักษณ์ที่แบบแตกต่างไปเนาะ เค้กก็เลยคิดว่าทำยังไงดีให้ลูกค้าอยากมากินร้านเราเท่านั้นที่อื่นไม่มี แต่ลูกค้าสามารถมาทานได้ที่ร้านเฮงหอยทอดชาวเล สวัสดีค่ะ ชื่อเค้กนะคะ จากร้านเฮงหอยทอดชาวเลค่ะ ร้านเราเปิดมาประมาณ สี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ จริงๆ ร้านเราเปิดที่แรกคือที่ภูเก็ตเนาะ แล้วก็หลังจากเหตุการณ์สึนามิเราก็ย้ายมาที่กรุงเทพ สาขาแรกในกรุงเทพก็คือเจริญนครนั่นเองค่ะ เป็นรุ่นที่สอง คือคุณแม่เปิดมานานแล้ว คือเค้กเกิดมาคือเกิดมากับหอยทอดเลย สูตรของเรามาจากคุณพ่อคุณแม่เค้กที่เขาแบบว่าพยายามพัฒนาร่วมกันมาเนาะ คือเขาเป็นคนชอบกินหอยทอดอยู่แล้วตั้งแต่เด็กเนาะ แต่เขาบอกว่าเขาอยากหาเอกลักษณ์ของร้านเราให้เหมือนว่าหอยทอดของเราแตกต่างจากที่อื่น เขาก็เลยพัฒนาสูตรให้แป้งให้บางกรอบกว่าที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของร้านเราคือเน้นแป้งบางกรอบด้วยกระทะของเราด้วยที่เราสั่งทำมาเป็นพิเศษเงี้ยค่ะ ซึ่งสามารถรีดน้ำมันออกได้เยอะมาก สามารถทำให้แป้งบางได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เทคนิคเฉพาะของพนักงานที่ร้านเราด้วยค่ะอาหารทะเลของเราจะมีซับส่งเจ้าประจำของเรานะคะ มาจากอ่างศิลาชลบุรีนะคะ เรารับประกันความสดนะคะ แต่บางทีอาจจะมีแบบหอยไซส์ใหญ่บ้างเล็กบ้าง มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเนาะ แต่ยังไงร้านเราพยายามคัดสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ลูกค้าอยู่แล้วค่ะ แป้งของเรานะคะจะเป็นสูตรพิเศษของทางร้าน จะเป็นสูตรบางกรอบนะคะ ซึ่งในตัวแป้งของเราจะมีรสชาติอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะผสมน้ำปลาตราปลาหมึกลงไปด้วย และที่สำคัญนะคะ แป้งของเราอ่ะสามารถกินคู่กับเครื่องเคียงนะคะ นั่นก็คือถั่วงอกผัด ถั่วงอกผัดของเรานะคะ จะผัดคลุกเคล้าด้วยน้ำปลาเบาๆเนาะทำให้รสชาติแบบเค็มเบาๆ กินคู่กับหอยทอดแบบลงตัวค่ะ และที่สำคัญกินคู่กับน้ำจิ้มหอยทอดเป็นสูตรเด็ดของร้านเราเลย จะเน้นรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดแบบพอดีพอดีกินแล้วตัดเลี่ยนได้ดีเลยค่ะ เมนู signature ของร้านเรานะคะ นั่นคือออหลัวออหลัวจะเป็นแป้งบางกรอบข้างล่างนะคะ และข้างบนจะเป็นออส่วนนิ่มท็อปปิ้งลงไป ซึ่งในหนึ่งจานลูกค้าจะได้กินทั้งนิ่มและทั้งกรอบเลยค่ะ วิธีการทำออหลัวของร้านเรานะคะ เราจะทอดแป้งบางกรอบนะคะ แยกไว้ก่อนเนาะซึ่งเราจะทอดออส่วนแยกกับอีกที่หนึ่งเนาะแล้วเราก็เอาส่วนท็อปปิ้งลงบนแป้งบางกรอบ ในหนึ่งจานก็จะมีทั้งนิ่มทั้งกรอบเลยค่ะและอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นเมนูใหม่ที่เราขายมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่ายังเป็นเมนูที่หลาย ๆ คนมาแล้วว้าวค่ะ คือเมนูซีฟู้ดทอดราดชีสเยิ้มนะคะ ตัวนี้ของเราจะเป็นซีฟู้ดทอดที่จะมีกุ้งปลาหมึกหอยต่างๆ ถ้าเราตักชีสขึ้นมาคือจะยืดมากๆเลยค่ะ ซีฟู้ดชีสนะคะ เราจะทอดซีฟู้ดลงไปบนกระทะ จากนั้นเราจะลงชีสมอสซาเรลล่านะคะ แท้ๆเลยท็อปปิ้งลงไปทีหลัง จะทำให้ท็อปปิ้งหน้าซีฟู้ดอะชีสยืดมากๆเลยค่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงกระแส cheese fever แล้วเราก็คิดว่าทำไมร้านเราจะมีชีสในหอยทอดไม่ได้ และเค้กเป็นคนที่อยากทำให้ร้านเรามีเอกลักษณ์ที่แบบแตกต่างไปเนาะ เค้กก็เลยคิดว่าทำยังไงดีให้ลูกค้าอยากมากินร้านเราเท่านั้นที่อื่นไม่มี เค้กก็เลยทำเมนูนี้ขึ้นมา ซึ่งผลตอบรับก็ดีค่ะ บางคนเขาจะมองว่าเฮ้ยมันเลี่ยนหรือเปล่า อยากให้มาลองค่ะว่ากินแล้วมันเข้ากันได้ดีมากๆเลย หอยทอดร้านเรานะคะ จะไม่ได้มีแค่หอยเนาะ เหมือนบางคนที่ไม่ทานหอยก็สามารถมาทานร้านเราได้ เรามีเนื้อปลากระพงทอดกรอบสำหรับคนที่กลัวคอเลสเตอรอลสูงก็กินปลากระพงทอดที่อยู่ในรูปแบบหอยทอดแทนได้ หรือจะมีเมนูเนื้อปูทอดกรอบ เนื้อกุ้งสดทอดกรอบก็มีทอดในรูปแบบหอยทอดเหมือนกัน คือเราแค่เปลี่ยนจากเนื้อหอยเป็นเนื้อปูปลาอะไรเงี้ยค่ะ เมนูไข่ปลาหมึกทอดราดน้ำจิ้มสับปะรดแซ่บนะคะ คือตัวเนี้ยเค้กคิดว่าเราอยากมีเมนูนึงเนาะที่คนเขานึกถึงและหากินยาก ปกติเรานึกถึงไข่ปลาหมึกทอดคือเราต้องไปกินตามงานวัด แต่เราไม่รู้ว่าคือร้านไหนถูกไหมคะ เค้กก็เลยเอาเมนูเนี้ยมาทอดด้วยแป้งที่เป็นสูตรบางกรอบเอกลักษณ์ของร้านเรา แล้วเราก็ทานกับน้ำจิ้มสับปะรด คือเราจะมีส่วนผสมของเนื้อสับปะรดเยอะมากนะ กินคู่กับไข่ปลาหมึกแล้วคือแบบตัดเลี่ยนได้ดีมากๆเลยค่ะเค้กต้องการให้ texture ของน้ำจิ้มเราอะมีความแบบเคี้ยวได้อะซึ่งเราเอาเนื้อสับปะรดนี่แหละค่ะมาปั่นทำให้ลูกค้าเคี้ยวได้ แล้วนอกจากจะมีความหวานจากสับปะรด มี texture ที่ดีของสับปะรด เรายังใช้น้ำปลาตราปลาหมึกนะคะ ซึ่งเป็นน้ำปลาแท้ๆเนาะผสมลงไปจะมีรสชาติเปรี้ยวเค็มเผ็ดแบบหวานกำลังดีเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่มาร้านเรานะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมากินแล้วมีแค่หอยทอด เพราะว่าเรายังมีอีกหลายเมนูที่ลูกค้าไม่สามารถหาทานได้จากที่อื่นนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากมาทานร้านเฮงหอยทอดชาวเลนะคะ ตอนนี้ในกรุงเทพนะคะ เรามีสาขาเจริญนคร โชคชัยสี่ อ่อนนุชนะคะ ซอย สามสิบสอง นะคะ สาขาเปิดใหม่ และสาขาห้างฮาบิโตะมอลล์นะคะ อยู่อ่อนนุชซอยหนึ่งโครงการแสนสิรินะคะ และเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น จี ค่ะ ลูกค้าที่อยากมาทานนะคะ สามารถโทรมาสอบถามเส้นทางนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ สาม สี่ นะคะ และที่สำคัญเรามี Delivery นะคะ ร้านเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ